เยอเยทำได้ย่งไรอาเชิญสอนแล้วจใะแซยูแซยูาติไม่คือคือมึงเก็สไหมว่าคือแล้วมันไหร่จะคุยกันจบอ่ะเล่ยแล ไม่ใช่อย่างนี้ทำแค่ทำหนึ่งอธิบายให้จบดีแค่อย่างนี้แล้วก็วัดเหมือนเดิมเอาเป็นสูตรว่าต้องด2งด้ยหนึ่งสองแล้วก็สาม้ก็ได้ก็เกิด่าเจ็บแล้วอ่ะเฮ้ยใไรใครกูรู้แล้วเมื่อกี้เราตรงนี้ไหมมันต้องตรงนี้ไหมน้องแบบมันต้องงนี้เริ่มเ่มเริ่มเริมเ่มเริ่มเริเ่มเ่มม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 ่มม่มเเม่มม ไม่ได้หรอกต้องเล่มอีกใชบอว่ามี่นกิก็งว้าตลอดนี่ตลอนี่ก็คือมันเกิดใันก็บ่อยครับผม

มีอะไรให้มันกินป้าหายโฟงดิพอกูจับรูปๆไหนก็อยู่แล้วสิบคนน่ารักกว่าชิบหายแล้วกูเยมันสุดยอดอีกโอ้ยน้องแมวนะแต่ไม่ไหวแล้ววันนี้กูคอนเทนต์กับแมวเยอะแล้วกูไม่อยากรับไม่อยากยุ่งกับอีกตัวนะไหนดิสักตัวไปโอ้โหไม่เคยเห็นแมวสีเนี่ยแบบขาวเข่าเออข่าแบบข่าล้วงับนี่นี่นี่ หน้าตาดีนะเว้ยฮาร์ดโตไหล่อชัวร์เลยเออฮาร์ดเอาะเดี๋ยวนะขอเชคก่อนว่ามีมัฮาร์ดไอสัตสองเดือนสมเดือนนี่เยี่ยมเอาไปฉีดยาเลยน้องน่าจะมีอยู่แล้วแหละสักหน่อยอะเพราะว่าน้องมาจากแบบไม่อยากรู้เฉยว่ามันนาันดีแค่ไม่ไม่ไม่ต้องเอาเอาอากูไปเอามันนะอะไวพี่นุ้ไม่ต้องพี่นุ้ยไม่ต้องเอาเล้อออก้ะนะไม่ถึงกููู